ป๊าดพี่น้องครับ วันนี้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากมายเลย โดยเฉพาะแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ่า
มือนี้มือหยัง
วันที่1กันยายนค่ะพี่น้อง
อ่า มือหวยออก
สำหรับวัน ชายสำหรับคนประเทศไทยแล้วเนาะพี่น้องหรือว่าประเทศต่างๆอาจจะอยู่คนอยู่ประเทศไทยเนาะ
ครับ อ่า
ก็ต้องบอกเลยว่าวันที่1กับวันที่16ก็คือมีลุ้นโชคใหญ่
ครับผมเดือนละ2ครั้ง
เดือนละ2ครั้งนะคะ
มือนี้เป็นจังใดแน่สาวสีรู้สึกว่า
รู้สึกว่าหลายตัวมาก
อือหือ
เราก็เลยเป็นแบบซึมๆหน่อยแต่ว่าสำหรับแฟนคลับนะคะ FC ของน้องอิงหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ
อืม ครับ อือหือ
เฮลั่นบ้านเลยนะคะเพราะว่า
แมนกรีดลั่นบ้านจริงๆซ่อนด้วยกับกรีดเฮ้
เออ ซอนุชก็กรี๊ดนะ
เออ
แล้วจะบอกว่านะคะหวยนะคะดันมาออกที่น้องอุงอิงค่ะพี่น้อง
อ่า
สำหรับคำนี้ต้องขออธิบายก่อนว่า
ครับผม
สำหรับน้องอิงเนาะไม่ว่าจะทำอะไรเดินทางไปไหนนั่งรถทะเบียนอะไร
อือหือ อืม
หรือว่าน้องจะไปที่ไหนอย่างเช่น 91 ที่ออกขออนุญาตพูดตัวเลขเลยนะ 91 ที่ออกมานี้นะคะดันไปตรงกับเลขเตียงที่น้องเข้าโรงพยาบาล
ครับผม อ่า อ๋อ
และที่สำคัญค่ะวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาคือน้องเข้าโรงพยาบาลวันนั้น
อือหือ มันตรงกันพอดีไงแล้วแฟน
มันตรงกันพอดีแล้วแฟนคลับคือโจทย์ไว้แล้วนะโจทย์ไว้ตั้งแต่นู้นแล้วเพราะว่าคือเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าคนอีสานนะพี่น้องพ่อเคาะใหญ่แล้วก็สิได้รับโศกใหญ่แหม
อืม อืม อ๋อจังสั่นบ่
แมนเหมือนน้องไข่เหมือนน้องบ่สบายนี่ก็เป็นเคราะห์ใหญ่แล้ว
อืมอืม อืม ครับ
โชคแล้วก็โชคเนี่ยจะมาหลังเคราะห์เกิด
อืมเพราะว่าหลายๆคนบางคนกับว่าซูมที่เลขห้องก็มี
เพิ่น อ่ะ
ดูที่เลขห้อง
ค่ะ
ห้องที่เข้าโรงพยาบาลของน้องบางคนก็ซูมที่เลขเตียง
อ่า
บางคนก็เอาว่าเลขเตียงกับเลขที่วันที่น้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยคือวันที่19กับ9119เนี่ยมันตัวเดียวกันไงสาวสีโอ้โห
อ่า ค่ะ อันนี้ขออนุญาตนะคะบางคนถึงกับว่าส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่
แมนเนาะ
เอาแบบนั้นเลยพี่น้องเบอร์โทรลงถ่ายอย่างคืออะไรที่เกี่ยวกับน้องอ่ะส่วนมากแฟนคลับ
อืม
FC เพิ่นจะ นำมาตีเป็นตีถูกสำหรับคนที่มีดวงอย่างที่เราเคยบอกเนาะบาวโจ้
แต่มันอย่างนี้สาวสีเพราะว่าตั้งแต่เฮาหูจักน้องอุ๋งอิงมาเนี่ยนะตั้งแต่รู้จักอุ๋งอิงมาใหม่ๆตั้งแต่งวดนั้นแล้วก็งวดต่อไปอุ๋งอิงไปแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่ใช่ไหม
ค่ะ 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 อ่า
เราก็ได้โชคกันสองสามงวดแล้วหลังจากนั้นต่อให้น้องไม่ได้ไปศาลแม่ฮันนี่แล้วคำพูดของน้องแต่ละครั้งนะถ้าแฟนคลับ
ค่ะ อ่า
FC ของน้องที่เป็นแฟนคลับ FC น้องจริงๆถ้าดูคลิปน้องเงี้ยจะเอาคำพูดน้องมาแบบตีได้นะได้โชคกันเกือบทุกงวดเลืยจริงๆเกือบทุกงวดเลยถ้าเอาตามแบบว่ารอบตัวของอุ๋งอิงอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กน้อยคนนี้คือมากับดวงจริงๆมากับโชคมากับดวงแล้วก็
ค่ะ อ มค่ะค่ะ ใช่ ใช่
คือเธอมีพรสวรรค์หลายอย่างหลายด้านเลยเนาะเขาเรียกว่ามีบุญอะไรอย่างเงี้ยกันอะ
มีบุญวาสนา
มีบุญมาเกิดอืม
แล้วก็ทำให้แฟนคลับ FC เนี่ย
ครับ
ได้มีกินมีใช้ไปด้วยบางคนถึงกับลืมตาอ้าปากเห็นไหมรอบนั้นก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าอิงเลขมาจากที่น้องได้มาแล้วก็เหมือนอิงเลขมาแต่ว่าเขาก็ไปซื้อแล้วก็โดนเพราะว่า
อ๋อแมนแมนแมน อืม
ดันมีโชคร่วมกันเขาต้องบอกว่ามีโชคร่วมกันสำหรับใครที่ยังไม่ถูกก็อาจจะยังไม่มีโชคหรือไม่มีดวงเข้ากับน้อง
อืม อืม
แต่ถามอย่างเราอะเคยถูกไหมเคยถูกตอน น้องไปศาลแม่ฮันนี่แต่หลังๆมาคือมันหลายตัวเกินไง
ครับ อ่า
หลายตัวเกินเราก็เลยไม่ค่อยถูกถ้าจะมาแบบว่าสาวซีเลี้ยงแน่บ่ได้เด้องวดนี้สาวซีบ่ได้ถือเพราะว่า
ครับ อืม อืม
แต่ว่างวดใดสาวซีถือก็สิมาบอกสิได้เลี้ยงน้ำกันเนาะบ่โจ
ครับผม แต่ว่าหลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมที่ได้โชคงวดนี้เนาะพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็อยากรู้คือกันว่ามีคนได้โชคกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายคนบอหลายปันใด
ค่ะ ค่ะ หลายปันใด ค่ะ
อืม
แต่เฮาเชื่อว่าหลายแม้บ่าวโจเพราะแฟนคลับน้องอิงนี่
อืม
จากกลุ่มบ้านฮักต่างๆเนาะก็หลักแสนเนาะเราผู้ติดตามนี่ก็แสน
ครับ กลุ่มบ้านฮักนะตอนเนี้ยกลุ่มบ้านฮักนะก็ไปคอมเมนต์กันแล้วนะตั้งกระทู้บอกว่า
แสนกว่า เตรียมอะไรเหรอ
โพสต์บอกว่าไม่โพสต์บอกว่าถูกหวยออกเลขเตียอุ๋งอิ๋งจริงๆคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากแสดงว่าถูกกันหลายคนมา
<laughs> อ่า อืม ถูกกันเยอะแหละ
เข้ามาคอมเมนต์ในเพจผมด้วยในหน้าเพจโจ้ดีไซน์นะคอมเมนต์บอกว่าหวยออกเลขเตียอุ๋งอิ๋งนะเราก็เลยเอ๊ะไปหาส่องว่าเลขเตียอุ๋งอิ๋งคือมันก็ส่องไม่เจอไง
อ๋อ ก็เยอะหลายโพสต์หลายวันมาแล้วไงเนาะ
มันหลายโพสต์ใช่
แต่ว่า ก็แฟนคลับนี้ก็สามารถเชื่อถือได้นะเพราะเขาติดตามน้องมาตลอดเนาะ
ครับ
อย่างแฟนคลับที่มาคอมเมนต์ในช่องบ่าวโจ้นี่คือเขาเป็นแฟนคลับตัวยงน้องอุ๋งอิงเลยนะเพราะเวลาทำข่าวอะไรไปเกี่ยวกับน้องก็คือทุกคนที่เป็นแฟนคลับก็จะมาคอย
ครับผม
support ช่องของเราเนาะอันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับแฟนคลับน้องอุ๋งอิงน่ารักทุกคนค่ะ
อืม ครับผมอ่ะก็ขอปลอบใจนิดนึงก็ขอแสดงความยินดีด้วยก่อนขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ได้ถูกรางวัลกันในงวดนี้แล้วก็ขอปลอบใจคนที่ไม่ถูกหน่อยอย่างเหมือนเราอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้ปลอบใจ <laughs>
ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่เนาะ
งวดหน้าเอาใหม่เธอก็เล็งเลขที่ดีๆหน่อยสิเธออย่าไปเล็งใกล้ว่าเธอ
งวดหน้าเอาใหม่ หลายเลขโพด
ต้องเล็งก่อนดีเธอมาเล็งใกล้ว่าเธอบอกอะไร
เฮาบอเฮาบ่มีดวงพร้อมแหละเราไม่มีดวง
เขียนใส่มืออะไรเธอมาบอกฉันก็ซื้อตัวนั้นสิ
เออ น้องอุ๋งอิงเขียนใส่มือแฟนคลับไม่ พากันไปซูมอยู่นะ
เบาโจเด้อผ้าแปรเด้อพี่น้อง
อืม นี่อุ๋งอิงเขียนอะไรใส่มือแฟนคลับ
เออ
อืม
เธอหลับมาผ้าฉันแปรฉันก็ว่าน้องเข้าโรงพยาบาลมือวันที่19เบาโจก็ไปว่าสาวสี
<laughs> มันก็น่าซูมนะสาวสี
น้อง น้องเขียนอะไรใส่มือแฟนคลับไม่รู้อ่ะฉัน
อ๋อนี่น้องเขียนว่า น้องเขียนว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าฉันก็ไปเอาตามเลขรถแม่พี่น้อง1
เดี๋ยว
2 3 4ว่าฉัน
หรอรถอะไรอ่ะ
ที่ว่าเขียนตอนไปรับอุ๋งอิงไงว่าล้างรถแน
อ๋อ่ อืม
ล้างรถแน่1 2 3 4
รถขั้นไหน
รถที่ไปรับน้องส่งน้องที่สนามบินไงรถของทีมงานขอบตาดำหรือเปล่า
อ๋อรถพี่นิกกี้ไหม
อ่า
รถพี่นิกกี้ทะเบียนออกเต็มๆเลยนะเอาอีหลีข่อยสิซูมให้เบิงเดี๋ยว
เหรอ
รถพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำนะ
เหรอ
แป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้อง
ขออนุญาตนะกับสาวสีเบาๆมาเฮาบ่ฮู้
เราทำเหมือนรายการ ทำรายการเหมือนไลฟ์สดเลยนะบอกโจ้เอาเรียวๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเบิง อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งสั่นเดี๋ยว พี่นิกกี้ ขออภัยนะแป๊บหนึ่งนะ
คืออย่างนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่า มันหลายตัวเพราะว่าเราก็จับตามองมาตลอดตั้งแต่ใกล้ก่อนหวยออกที่แรกใกล้ก่อนหวยออกเราก็พอได้แล้วตัวสองตัวพอวันหวยออกมา
อืม
<laughs> เป็น10แม่พี่น้อง
เฟซบุ๊กซื้ออย่างบู
เรื่องทีมงานขอบตาดำ
ไม่เฟซบุ๊ก
อ๋อ
เฟซบุ๊ก
เพราะว่านี่นะพี่น้อง
ปิด
น้องก็ไปเขียนว่าล้างรถแน่แม่สวัสดีจ้า1
อืม
2 3 4
เอ๊ะพี่นิกกี้ชื่อเฟซบุ๊กว่าอะไรวะ
สาวสีชอบไงบ่าวโจ้เราก็ชอบเลขที่ว่า1 2 3 4เราชอบเลขเรียง
เออ
เราก็เลยไปซื้อตัวนั้นแทน
เมื่อกี้เห็นอยู่นะแวบๆมันเด้งขึ้นมา
เออ ใช่ไหม
ใช่แต่จำชื่อเฟซแกไม่ได้
อืม อ่ะสำหรับใครที่จำได้ก็สามารถนะคะ ที่จะแคปจอแล้วก็ส่งรูปภาพมาที่ใต้ โพสต์นี้ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยากให้แฟนคลับได้รู้ทั่วกันจะได้งวดหน้าจะได้แนวทางได้ถูกว่าควรจะไปแนวไหนทางไหน
อืม ใช่ไหม
เพราะว่าสำหรับน้องอิงแล้วเราเชื่อในเรื่องที่ เขาเรียกว่าดวงโชคลาภเราเชื่อจริงๆ
อืม
เพราะว่าเราก็เคยได้มาไงเนาะบ่าวโจ้
อือฮึ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้แล้วเราจะงวดต่อไปเราจะทุ่มเยอะกว่าเดิมนะ พี่น้องต้องซื้อแค่พอหอมปากหอมคอเอาไปซื้อพริกซื้อมะเขือกินไม่ต้องคิดืมาก
อืม อ ม
ถ้าซื้อเยอะมันจะคิดมากมันจะปวดประสาทนะบ่าว่โจเอาจริงๆ
ใช เอาเธออัปเดตงานน้องไปก่อนนะ
ก็ ค่ะสำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมา
วันนี้ เอาเมื่อคืนก่อนอ๋อนี่ไงเจอละ
เมื่อคืนที่ผ่านมา เราเห็นอะไรรู้ไหมเออเออนี่ไงนี่ไง
อืมอืม นี่ไง
นี่ไง
เห็นพี่นิกกี้โพสต์นี่ไง
รถคันที่ไปรับน้อง
ล่าสุดเนี่ยก็ Fortuner หรือเปล่าใช่ไหม
เออที่ไปรับน้องวันนั้นน่ะ
โอ้ไม่ใช่รถฟอร์ดสิแกขอรถฟอร์ดเนาะ
ใช่ไหม
ฟอร์ดเอเวอเรสต์ใช่ไหมคันนี้ไหม
ไม่แน่ใจ
ใช่คันที่ไปรับอุ๋งอิงไหมฮึ
เอาอ่านคอมเมนต์ดิ
เดี๋ยว เรียกในเด้อเหมือนแรงนี่บอโจยังวานี่นี่น่าจะเป็นรถคันนี้แหละเห็นพี่นิกกี้โพสต์
เออ เออ แล้วก็เห็นบอสโจเอาเงินให้
อ่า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 
ทั้งที่ว่าพี่นิกกี้ไม่รับเงินไงแล้วบอสโจก็คือแบบว่า
ให้ ใช่ตอนแรกไม่รับเงินแต่บอโจก็วางให้
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็คือล้วงให้หมดเลยเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพกเงินสดแต่นั่นเป็นทิปล้วนๆหรือเปล่า
อือฮึ ครับ ครับผมเนี่ยนะครับผม
โอ้
เลขทะเบียนนะ
อืม
นี่แล้วบอสโจก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ
เรื่องเลยเด้อมือแรก
บอสโจคอมเมนต์บอกว่าเลี่ยงได้เด้อแรงนี่วสันครับ
ค่ะ
นี่อันนี้มีคนนึงมาคอมเมนต์บอกว่าเลขเตียงอีหลานอนรอพอโรงพยาบาลน่ะก็ 91
อ่ะ อืมวันที่เข้าโรงพยาบาลก็วันที่19เพราะว่าได้เห็นเฟซแม่หน่อยเนาะได้โพสต์บอกว่าสู้ๆเด้อลูกให้แม่เป็นกำลังใจให้อันนี้เห็นในเฟซบุ๊กของแม่หน่อยเนาะ
อืม ก็ 19 ครับ อืม โอ้งวดหน้าเขาต้อง
ตามเราเด้อ
ติดตามอีหลาน้อยและล่ะเฮา
ใช่แต่เราก็ตามอยู่แต่ว่าเธอมาเปลี่ยนใจฉันไงฉันก็
เศร้าอัน ไม่ ฉันฝันดูโพดช่วงเนี่ยก่อนหวยจะออกก็ฝันฝันตัวจากของแหมฝันแล้วฝันอีกก่อนหวยออก2
อ้าว เออ
วันฝันตัวนี้
มันคิดแหม
พอเมื่อคืนมาฝันตัวนี้เหมือนมันหลอกตัวเองแหมพี่น้องพอฝันแล้วเลขที่เขาคิดไว้สีซื่อ เขาก็เล่นหน่อยลงสิแหมสาวสีแล้วก็มาหนักตัวเราไงเราเชื่อความฝันตัวเองไง
อ่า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  แต่ทีแรกเราก็ตามเลขน้องไงแต่เราอ่ะชอบด้วยความที่1
เอ อ
2 3 4 ไงแล้วเราชอบเลขเรียงเออที่น้องเขียน
อ่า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 ที่ไปเขียนใช่ไหม
ค่ะและสำหรับงานวันนี้นะคะของงานมินิคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้มาส่งเรากับอีสานเพื่อไปเตรียมวงใหญ่ครับเป็นงานสุดท้ายแล้วนะขอกำลังใจที่ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้านะคะ
ครับ ครับผม อืม
ถนนบรมราชชนนีซอยบางกอกน้อยกรุงเทพค่ะเป็นมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเนาะใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้เพราะต่อไปบอสโจก็อย่างที่บอกงานสุดท้ายนะคะก็คือจะ
ครับผม ครับ ครับจะกลับอีสานแล้วแล้วก็
ใช่จะกลับอีสานแล้วก็จะไปซ้อม
จะกลับไปซ้อมแล้วก็เตรียมเปิดฤดูกาลในฤดูกาลหน้าแล้ววันเปิดฤดูกาลนะบอสโจขอปรับขอซาวเสียงนิดนึงว่า
ค่ะ ใช่เพราะว่าใกล้จะจบ ค่ะ
จะเปลี่ยนจากที่จะแจกมอเตอร์ไซค์2 คัน
ค่ะ
มาเป็น รถไฟฟ้าเป็นจักรยานไฟฟ้านะ5 คันคันละ10,000 กว่าบาทแทนดีไหมเออดีนะ
โอ้ดีนะ ดีนะ